สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีพศสองห้าสามแปดนะครับผม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญกลมนะครับเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลกระไหล่ทองนะครับพระสวยคมแล้วก็ เงามากๆนะครับผม ขนาดของเอ่อพระนะครับ จะมีขนาดใหญ่ประมาณใหญ่เขื่องกว่าเหรียญสิบหน่อยนึงนะครับผม นี่นะครับ ก็ขนาดกำลังแขวนนะครับผมก็ เอ่อ ช่างเพิ่งเอาไปส่งเลยนะครับไปเลี่ยมมานะครับไปเลี่ยมพลาสติกมาช่างเพิ่งเอามาส่งนะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับสวยใส ปิ๊งปิ๊งนะครับผม ใสปิ๊งนะครับ ห่วงแข็งแรง รุ่นนี้เนี่ยขอบข้างเขาทำสวยนะครับที่เป็นลาย เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับในปีพศนะครับสองห้าสามแปดนะครับผมนี่ สองห้าสามแปดนะครับ เป็นพระยุคที่อาจารย์นองวัดทรายขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับแต่ออกที่วัดช้างให้โดยตรงนะครับผม เงาวิ้งเลยนะครับ สวยปิ๊ง เลี่ยมก็สวยพระก็สวยนะครับ พระเนี่ยผมก็อยากจะไปเลี่ยมมาให้หมดแหละนะครับแต่ว่าช่างเขาช่วงนี้ทำช้านะครับ ก็อาจจะมีทั้งเลี่ยมและไม่เลี่ยมนะครับ จริงๆแล้วผมก็เป็นคนค่อนข้างชอบเลี่ยมพระพอสมควรนะครับเพราะว่าเอามาใส่กล่องไว้หลายๆองค์นะครับหยิบส่องเนี่ยสวยนะครับเราชอบนะครับ ก็เพลินๆชื่นใจนะครับ บางทีว่างๆก็หยิบมาดูนะครับ ก็เพลินนะครับถ้าใครเล่นพระถึงๆหน่อยแล้วเนี่ยจะรู้นะครับเปิดกล่องพระมานั่งส่องตอนกลางคืนนะครับ จิบ จิบน้ำโอวัลตินกาแฟไปดึกๆส่องพระไปนะครับ ฟังโทรทัศน์ไปด้วยนะครับโอ้โห โคตรเพลินเลยนะครับ แต่ว่าต้องเข้าถึงนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ค่อนข้างเข้าไม่ถึงนะครับ ก่อนที่เล่นพระใหม่ๆว่าเขาดูนะครับเอ้เขาส่องพระอะไรกันเขาส่องอะไรกัน ใครเข้าไม่ถึงคือยังเข้าไม่ถึงนะครับ ก็เหมือนคนเล่นรถแหละนะครับเล่นรถเล่นปืนนะครับก็จะมี อารมณ์แบบ เอามาดูกลางคืนนะครับบางคนก็ซ่อมซ่อมรถไขน็อต ไขน็อตไปครึ่งคืนนะครับกว่าจะเลิก อันนี้ก็เช็ดปืนไปเลิกตีสองนะครับคนส่องพระก็เหมือนกันแหละนะครับ ผมว่าทุกคนก็น่าจะมีอะไรที่ชอบของตัวเองอยู่แหละนะครับผม ที่ทำได้นานๆ บิดที่ดูนะครับเนี่ยรุ่นนี้เนี่ย เขาทำลายข้างเนี่ยสวยนะครับ หลวงพ่อทวด วัดช้างให้เนี่ยลายข้างเนี่ยเขาทำสวย แล้ว เอ่อผมมีคู่ด้วยนะครับ มีคู่ด้วยนะครับก็คือเป็น เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็จะลงเป็น นี่เลยนะครับ เขาเรียกว่าคู่เลยนะครับเป็นกระไหลเงินนะครับแล้วก็กระไหลทองนะครับ พระรุ่นนี้มิ เขาจะ เอ่อ มีกระไหลสองแบบนะครับนี่หลวงปู่ทวดเนี่ยทำสวยมากนะครับ ทำหน้าหันข้าง ตัวจริงนี้เงาผิวกระจกเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ หน้าตาสวย พรึบ เรียงในกล่องนะครับโอ้โหส่อง บอกเลยนะครับเพลินมากนะครับ อาจารย์นองปลุกเสกปีสามแปด โชว์นะครับมาถึงด้านหลัง ด้านหลังนะครับพระคู่วิสัยโสพลวงเล็บทิมนะครับแล้วก็ตรงนี้คือยันคาถาหลวงพ่อทวดนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ อิติภควา เป็นรูปอาจารย์ทิมนะครับแต่ไม่ทันท่านอาจารย์ทิมนะครับผมเป็นพระยุคที่อาจารย์นองปลุกเสกนะครับผม พระรุ่นสุดท้ายของอาจารย์ทิมคือปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับวัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อทวดนี่ก็เป็นพระสมัยอยุธยานะครับผม แล้วอาจารย์ทิมก็นิมิตถึงนะครับไปหาดูประวัติฟังประวัติกันได้นะครับ ปิ๊งนะครับผม ก็นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับเหรียญนี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่ สี่พัน บาทนะครับผม สนใจนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เช่นนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีก มากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลง เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ